อืม
อ่าอ่าครูถามหน่อยการพรวนดินเนี่ยเราใช้อะไรพรวนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรซ่อมอะไร นะเราเราเธอจะพรวนดินจะใช้อะไร
ส้มพรวนดิน ส้มพรวนดินค่ะ
ซ่อมอะไร ใช่ซ่อมพรวนใช่ไหม นะ
ส้มพรวนดิน
ซ่อมพรวนนะมันจะเป็นเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นง่ามๆแหลมแหลมใช่ไหมแล้วแทงลงไปในดินใช่ไหมให้ดินที่แข็งแข็งอยู่เนี่ยมันมันร่วน แตกออกใช่ไหมอ่า
นะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาละครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ มาพบกับคุณครูสีฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายวิชาการงานอาชีพนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการดูแลแปลงเพาะกล้าด้วยการรดน้ำไปใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการพรวนดินกันบ้างดีกว่านะครับ
ครูขาระหว่างระหว่างรอวิดีโอจบหนูเล่นฮูลาฮูปไปด้วยค่ะ
การพรวนดินนะครับก็เป็นการทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะครับ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับ ต้นกล้าที่เราปลูกเนี่ยก็จะดูดซึมสารอาหารในดินเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนะครับทำให้เจริญเติบโตได้ดีสำหรับวิธีการพรวนดินนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย
ใช่ไหมพอพอดินมันร่วนเนี่ยจากดินแข็งกลายเป็นดินร่วนใช่ไหมดินเป็นชิ้นๆเล็กๆเนี่ย ใช่ไหมพอเราลดน้ำใส่ปุ๋ยไปมันก็ซึมลงไป ในดินได้ง่ายใช่ไหมในในดินมันมีรากใช่ไหมรากก็ดูดซึมไปได้ง่าย อ่าเหมือน เพิ่มช่องทาง ให้ให้น้ำกับปุ๋ยเนี่ยมันลงไปใน ดินได้ง่ายลงไปถึงรากได้ง่ายขึ้นนะทำให้ดินมันแตกออกใช่ไหมจากเป็นก้อนๆใช่ไหม
ด้วยการใช้ส้อมพรวนนะครับ พรวนดินรอบๆโคนต้นกล้านะครับ และขณะที่เราพรวนดินเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ
ซ่อมพรวน
ซึ่งทำให้ต้นกล้าเนี่ยได้รับสารอาหารมากขึ้นอีกด้วยนะครับ
อ่ากูกูกูถามหน่อยถ้าเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย นะเป็นปุ๋ยเคมี นะปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยชีวภาพ เป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย อ่าคือปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเคมีค่ะ
ได้ปุ๋ยเคมีจะเป็นเม็ดเม็ดแล้วถ้าปุ๋ยคอกเนี่ย นะนะทำมาจากมูลสัตว์ใช่ไหมมันก็จะเป็นสีดำๆหน่อยใช่ไหม นั่นแหละ ปุ๋ยชีวภาพเป็นน้ำน้ำใช่ไหมนะน้ำหมักหมัก
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการพรวนดินกันบ้างดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือส้อมพรวนนั่นเอง
ยังไงซ่อมพรวนเห็นไหมข้างหลัง เห็นไหม เนี่ยซ่อมพรวนใช่ไหม อ่าซ่อมพรวนอ่าอย่างอย่างซ่อมพรวนเนี่ย นะใช้กี่มือจับมือเดียวหรือสองมือจับ หืม ซ่อมพรวนเนี่ยใช้มือเดียวหรือสองมือจับ
สอง มือเดียวค่ะ มือเดียวค่ะ
เออมือเดียวก็พอแล้วเนี่ย
มือเดียวครับ
เออมือเดียวถ้าเสียมเนี่ยใช่ไหมมันยาวใช่ไหมเสียมเสียมอ่ะเสียมยาวๆใช้สองมือ นั่นแหละ อ่าอ่าดูกันต่อ
งครับ แต่สำหรับบ้านใครนะครับที่ไม่มีส้อมพรวนนะครับ นักเรียนก็อาจจะสามารถหาวัสดุอุปกรณ์นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับส้อมพรวนนะครับ มาใช้แทนกันก่อนก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูขั้นตอนในการพรวนดินกันก่อนดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มีแค่สามข้อเองนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ
พรวนดินเขาพรวนยังไงนะใช้มือเดียวนี่แหละจับซ่อมพรวนเนี่ย เขาเขาแทงไปที่ไหน อ่าดินใช่ไหมตรงไหน
เตรียมส้อม พรวนขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราใช้สำหรับการพรวนดินครับ ข้อที่สองนะครับ เราก็ใช้ส้อมพรวนของเรานะครับ พรวนดินนะครับ ไปรอบๆโคนต้นกล้าข
ก็คือแทงลงไปในดินใช่ไหมให้ดินมันแตกออก
องเรานะครับ
นั่นแหละ
เอา
รอบๆต้นเห็นไหมเขาแล้วเขาไม่ได้แทงลึกด้วยนะถ้าแทงลึกมันจะโดนอะไรโดนรากใช่ไหมเออ
แค่รอบๆนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าให้โดนต้นกล้า หรืออย่าให้โดนรากของต้นกล้าของเรานะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยตายได้นะครับ และอย่างที่สามครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อเรา
คือเขาเขาไม่ได้เสียบลงไปลึกถ้าลึกมากมันโดนรากใช่ไหม นั่นแหละเขาแค่เขาจุดประสงค์เขาแค่ให้ดินมันร่วน เออดินมันร่วนใช่ไหมพอดินร่วนเสร็จพอใส่น้ำใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยมันก็จะจะลงไปที่รากได้ง่ายเพราะรากมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมเออแต่ไม่ได้โดนราก
สามทำความสะอาด สามสามทำความสะอาดค่ะ
ใช่
พรวนดินเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์
อ้าวพอพอเธอใช้ที่ซ่อมพรวนเสร็จนะมันก็เลอะดินใช่ไหมก็ล้างออกสิ
ของเรานะครับ หลังใช้งานทุกครั้งนะครับ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนั่นเองครับ
ต้องสะอาดนะ
เห็นไหมครับนักเรียนสำหรับการดูแลต้นไม้ของเรานะครับ ด้วยการพรวนดินนะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ นักเรียนสามารถทำได้
พรวนดินก็คือทำรอบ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 ๆใช่ไหมรอบรอบๆต้น แล้วก็แล้วก็ทำให้ดินมันแตกออกใช่ไหม ชิ้นเล็กๆไม่ใช่ไม่ใช่แทงลึกๆไม่ใช่ให้โดนรากนะไม่ใช่เออ
ทุกคนเลยนะครับ
ระวังด้วย
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภาระงานกันบ้างดีกว่า
อ่าแค่นี้เองนะใช้แล้วก็ต้องทำไง เก็บใช่ไหมโลกอ่า เราเราใช้แล้วก็ต้องดูแลรักษาไปก่อนคือทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ นะ อ่าพอพอเธอพรวนดินเสร็จแล้วเธอทำไงต่อ อ่าพรวนดินแล้วทำไงใส่อะไร เงียบหมดเลย อ่าเธอจะดูแลพืชใช่ไหมนอกจากรดน้ำแล้วพรวนดินแล้วใส่อะไร นะตอบตอบกูไม่ได้เหรอใส่อะไร
ปุ๋ย ปุ๋ยค่ะ
ใช่ใส่ปุ๋ยอ่ะใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ไปที่ใบเลยไหมหรือใส่ไปที่ที่โคนต้นมัน
ดินค่ะ
ใช่ใส่ไปที่ดินที่โคนต้นมันใช่ไหมเออไม่ได้ใส่ไปที่ใบนะเออ
ใส่ไปที่โคนต้น
วันนี้เสนอตอน การใส่ปุ๋ย
เห็นไหมใส่ปุ๋ยเขาใส่ที่โคนมันไม่ได้อืม
เอาละครับสวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาการงานอาชีพและก็คุณครูสีฝุ่นนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชและก็ศัตรูพืชไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดูแลต้นกล้าและก็แปลงเพาะกล้าของเรานะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นการใส่สารอาหารนะครับแก่ต้นกล้าเพิ่มเติมจากการที่ได้รับจากดินนะครับโดยปุ๋ยที่เราเลือกใช้นะครับก็ควรจะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับเช่น
อ่านั่นแหละนะ
ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์
เนี่ยปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายใช่ไหมอ่า
ปุ๋ยหมักจากพืช
ปุ๋ยหมักจากพืชนะเอาพืชมาหมัก ปุ๋ยหรือปุ๋ยชีวภาพใช่ไหมเอาเศษอาหารที่เหลือใช้
ครับ
นะในบ้านมาหมักได้นะลดพืชนะอืม พวกนี้จะปลอดภัยถ้าปุ๋ยเคมีเนี่ยอาจจะมีสารตกค้างได้ใช่ไหมเออเรากินก็อาจจะไม่ปลอดภัยเท่า ใส่ปุ๋ยพวกนี้นะอาหารพืชพวกนี้นะ
และปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับเพราะว่าปุ๋ยเหล่านี้นะครับสามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายไว้ในดินด้วยนะครับจึงทำให้ดินเนี่ยไม่เสียหายนะครับแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ เอาละครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นปุ๋ยนะครับที่เราเลือกใช้นะครับผม อย่างที่สองนะครับก็เป็นช้อนปลูกและส้อมพรวนนั่นเองครับ
อืม
เรามาดูขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยกันบ้างดีกว่านะครับก็สามารถทำได้ดัง
ใส่ปุ๋ยเออจะใช้มือก็ได้หรือช้อนปลูกก็ได้ใช่ไหมในการตักนะตักปุ๋ยมาเทใส่
นี้เลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องเตรียมปุ๋ยของเราก่อนนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้นะครับตักปุ๋ยขึ้นมานะครับแล้วก็โรยลงในดินให้ทั่วต้นกล้านะครับหรือว่าโรยให้ทั่วแปลงเพาะเลยนะครับแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอนะครับ
โคนต้น
แต่ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพนะครับก็ผสมน้ำนะครับตามฉลากแนะนำวิธีใช้นะครับซึ่งเราก็จะดูได้นะครับตามแกลลอนที่เราซื้อปุ๋ยน้ำมานะครับเราก็ดูเอาครับว่าเขาให้ผสมสัดส่วนตามไหนนะครับแล้วก็ใส่บัวรดน้ำเนี่ยแล้วก็ไปรดตามแปลงผักของเราได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับที่เป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ส้อมพรวนนะครับหรือว่าช้อนปลูกเนี่ยนะครับคลุกเคล้านะครับดินกับปุ๋ยนะครับให้เข้ากันให้ทั่วแปลงปลูกเลยนะครับข้อควรระวังนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับควรใส่รอบๆต้นกล้านะครับไม่ควรจะไปใส่ให้โดนตัวต้นกล้าของเราโดยตรงนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ต้นกล้าของ
เออใส่รอบๆโคนมัน
เราเนี่ยเฉาตายได้นะครับเนื่องจากปุ๋ยเนี่ยมีความเข้มข้นของสารอาหารมาก
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนรดน้ำรดน้ำเรารดไปตรงๆที่ใบมันเลยใช่ไหมอันนี้เอาโคนโคนมัน นะแถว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 ต้นมันใช่ไหมอ่า นั่นแหละ อ่าอย่างอย่างเธอก็เห็นช้อนปลูกเนี่ยไม่ได้เอาไว้ขุดขุดดินอย่างเดียวปลูกต้นอย่างเดียวนะเอาไว้ตัก ตักหรือคลุกเคล้า ปุ๋ยก็ได้ใช่ไหมเอาไว้ตักปุ๋ยเทใส่ก็ได้หรือคลุกเคล้าก็ได้คลุกเคล้าปุ๋ยใช้ผสมปุ๋ยใช่ไหมอ่ามันมีช้อนนะก็คลุกเคล้าได้ใช่ไหม
เกินไปนะครับ ถ้าโดนต้นกล้าโดยตรงเนี่ยต้นกล้าอาจจะรับไม่ไหวก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนิดนึงนะครับ นักเรียนก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าของเราใช่ไหมครับ เริ่มตั้งแต่การรดน้ำการพรวนดิน การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชและสุดท้ายคือการใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์กันนิดนึงครับว่าถ้าเราดูแลแปลงเพาะกล้าของเราเนี่ยด้วยวิธีการตามนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ต้นกล้าของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วแข็งแรงนะครับ เพราะว่าไม่มีวัชพืชแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับก็คือได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้อีกนั่นเองครับ เอาละครับมาพูดถึงภาระงานกันบ้างดี
อ่าถ้าเธอ เจอหญ้าขึ้นนะแถวต้นพืชที่เธอปลูกเธอจะทำไง อ่าถ้าถ้าเธอเจอหญ้าขึ้นเนี่ยเธอจะทำไงจะปล่อยไว้เหรอหรือจะถอนดี
ถากหญ้า
ใช่ต้องถอนหญ้าถอนถึงโคนเลยไหมหรือถอนแค่ใบออก
ขอถึงคน
ถอน
ใช่
ค่ะ
ต้องถอนรากถอนโคนเลยนะเพราะถ้าเธอเธอเด็ดแค่ใบมันออกเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ใช่ไหม ต้องถอนรากมันออกด้วยใช่ไหม อืม นั่นแหละ
รายวิชาการงานอาชีพ วันนี้เสนอตอน
นะหญ้าก็เป็นวัชพืชนั่นเองใช่ไหม นั่นแหละถ้าเธอปล่อยไว้มันก็แย่งอาหารพืชที่เราปลูกนะถ้ามันขึ้นข้างพืชที่เราปลูกเนี่ยเราก็ถอนออกซะ
การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช เอาละครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ มาพบกับคุณครูสีฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายวิชาการงานอาชีพนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชและก็ศัตรูพืชนะครับ วัชพืชคืออะไรครับ วัชพืชก็คือพืชนะครับที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีใครไปปลูกเขานะครับ เขาสามารถโตขึ้นมาได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคนดูแลนะครับ เช่นหญ้าชนิดต่างๆนะครับ ที่สามารถขึ้นได้ทั่วไปนะครับ พวกหญ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะขึ้นในแปลงผักของเรานะครับ หรือว่าในบริเวณกระถางต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกหญ้าเหล่านี้เนี่ยว่าเป็นวัชพืชนั่นเองครับแน่นอนครับว่าหญ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะคอยแย่งสารอาหารนะครับ จากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ช้านั่นเองครับ ส่วนศัตรูพืชนะครับ ก็เช่นหนอนและก็แมลงชนิดต่างๆนะครับ ที่จะคอยกัดกินกิ่งใบนะครับ
นะ ถ้าถ้าวัชพืชเนี่ยก็คือพวกต้นหญ้าใช่ไหมพวกนี้เป็นพืชแต่ถ้าศัตรูพืชเนี่ย เป็นอะไรพืชหรือสัตว์
เอ่อ
ศัตรูพืชก็คือสัตว์ไงพวกหนอนแมลงใช่ไหมพวกนี้เป็นสัตว์ใช่ไหมนั่นแหละมากัดกินพวกใบพืชอะไรเงี้ยใช่ไหมทำให้พืชตายได้เหมือนกันแล้วก็ต้องกำจัดออกทั้งวัชพืชทั้งพวกหญ้าศัตรูพืชพวกหนอนแมลงพวกนี้ซึ่งคอยกัดกินใบนะทำให้ต้นพืชตายได้เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะครู สายจับฉลาก
เราต้องกำจัดฮะอะไรหรอกต่อต่อต่อ
หรือว่าดอกไม้หรือว่าลำต้นของต้นไม้ของเรานะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่สวยนะครับ หรือว่าถ้าหนักสุดเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะครับ แน่นอนครับว่าการกำจัดวัชพืชและ
พวกพวกหนอนเนี่ยมันกินจนใบกุดหมดเลยนะถ้ามันมีมากๆนะมันกินเยอะ
ศัตรูพืชเนี่ยเป็นประจำนะครับ
หนอนพืช
ก็จะช่วยให้ต้นกล้าของเราเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีและก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการกำจัดวัชพืชกันก่อนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับในการกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ เช่น ส้อมพรวนนะครับ ช้อนปลูกหรือว่าเสียมครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเราไม่มีวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เราสามารถใช้มือเปล่าของเรานะครับ ดึงนะครับ หรือว่าถอนวัชพืชต้นเล็กๆเหล่านี้เนี่ยออกจากดินได้นะครับ โดยที่ไม่ให้เหลือรากในดินเลยนะครับ คือดึงออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังเหลือรากของเขาเอาไว้เนี่ย บางทีเนี่ยเขาอาจจะเติบโตซ้ำที่เดิมอีกก็ได้นะครับ เป็นการเสียเวลานั่นเอง
ใช่นะถอนรากถอนโคนเลยนะจะได้ไม่ขึ้นมาเองนะถ้าถอนถ้าเอาออกเฉพาะใบมันก็ขึ้นมาได้อีกใช่ไหมเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้น
และแน่นอนครับว่าเวลาเราดึงเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ อย่าให้กระทบกระเทือนกับรากของต้นกล้าที่เราปลูกนะครับ สำหรับวัชพืชต้นใหญ่เนี่ยถ้าเราถอนไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะใช้ส้อมพรวนนะครับ ช้อนปลูกหรือว่าเสียมเนี่ยขุดออกมาทั้งรากแล้วก็เอาไปทิ้งให้หมดได้เลยครับ และข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครใช้อุปกรณ์ก็ต้องล้างอุปกรณ์นะครับ ให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บเข้าที่ครับ ต่อไปนะครับมาดูการกำจัดศัตรูพืชกันบ้างนะครับคุณครูก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในที่นี้เนี่ยใครกลัวหนอนกลัวแมลงนะครับ อาจจะเป็นฝันร้ายเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องจับหนอนนะครับ หรือว่าแมลงเนี่ยที่เกาะอยู่ตามลำต้นนะครับ กิ่งก้านหรือว่าใบของต้นไม้เราเนี่ยนำไปทิ้งนะครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาก็ได้นะครับ แค่นำเขาไปทิ้งนะครับ ในถุงนะครับ หรือว่าในถังขยะที่มีฝาปิดนะครับ เขาจะได้หนีออกมาไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครกลัวนะครับ ไม่ชอบนะครับ ก็อาจจะใช้กิ่งไม้นะครับ หรือว่าพวกช้อนปลูกส้อมพรวนเนี่ยเขี่ยเขาลงไปในถุงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มือจับนะครับ เพราะว่าแมลงบางชนิดเนี่ยการใช้มือเปล่าไปจับเขาโดยตรงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างก็เช่น พวกหนอนมีขนหรือที่บ้านของเราเนี่ยเรียกว่าตัวบุ้งนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็จะมีพิษใช่ไหมล่ะครับ ใช้มือเปล่าไปจับเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้นะครับ แพ้พิษแพ้ขนของเขาได้ แล้วก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับ ซึ่งถ้าใครแพ้หนักเอามากๆนะครับ อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้นะครับ
ดีขึ้น มาคัน
เอาละครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับ การกำ
ใช้คาลาไมน์ช่วยนะเดี๋ยวซูมจะตัดนะเธอก็เข้ามา